เน เชิญฟังเรื่อง นิทาน ทำซ้ำเติมให้มันซึมอยู่เรื่อยขเนินนามดอกบอลืง อินนะก้าวถึงทานก้าวถึงทานฤาษีทานทั้งสองมองบ่เห็นแนวตามืดมนดอกจนสิ้นละตาเดินดินไวฝ่าวเท้าไปดอกรีบด่วนชวนให้เจ้าไว้ฝ่าวอีพอมาลาว่าพ่อเอ๋ยให้เจ้าฝ่าวเร็วด่วนยามเดินเดินกันไปคิดขานิ่งดอกน้ำหลวง นาอีตนนาใส่อำคารูปพอข้ามเบย โอ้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  โอ้ ลาบ่ได้ยินส่วนนาบิทาไทยส่วนตายทั้งเราฝ่ายน้ำตาให้ไหลเลียนน้ำตาลังกำยางน้องมาปัดปากคำแก้วอีพ่อนอลาพ่อถึงไปพ่อไปถึงสมลา สุวรรณสามผู้นอดเนบ่มีเต็งแทนแท้พอมาดินดอกเท้าตายกะเปียนอยากโอ้ยเลยจีบอกทานทั้งสองว่านี่สูบุตตาผู้เนายังน้อยสองสีสอยกะคำคิงแล้วตานกาวทั้งกระสันทั่วร่างกะนอนให้แล้วคำควรละว่าโอโน กำยังโน โอโน ลา ลากำยังโนโอโนลาลาสายอำคัง สามเอ้ยเจ้าจังลวงคำเอ้ยเหลือใจดีคำเพียงลูกผู้เดียวกะมามวยนะถึงเขาสวยมาตายทิม บีดชีวังบ่ได้สั่งพ่อแม่ขาดลูกแล้วที่ทนยังอยู่จังใดพ่อแม่ไปบ่ได้ตาบอดบ่อินนุนคำเอ้ยอยู่สามคนซ้ำว่ามีคนเดียวผู้เที่ยวไผดอกคือเจ้านาคหรือเบาบ่เคยห่างบ่เคยวางพ่อกับแม่สุขทุกเยี่ยงคำเศร้าขันแรงเท้าบ่ปล่อยวางละยามเจ้าดาบจีบมัง พ่อกับแม่ก็คือตายคำอื่นนอละมีหวังไปชีวังบ่อยู่ทนละคนใดเอ็นละคุณความดีเจ้าทำไว้เกินคำไก่สิเอื้อนเอ่ยพ่อแม่จะรึกไว้มันละโอ้ยพ่อแม่จะรึกไว้มันละในหันดอกเพียงตรงวาสนาคำเพียงกะสัมพอดอกเพียงนี้อินโสวรรณาเอ้ ยลูกที่ดีมาเป็นละ มรณะรารู้ความชูกอยู่ยังได้เห็นหูกูสู่แนวลาพ่อแม่เท่าเกลียวได้ตายก่อนกะยังคายกรรมอันใดนอคำมาสั่งจำกันไรวินเวียนอีหยังนอลาบิดามันดาได้เจ็บม่วงดวงเชียว่าพ่อแม่นี่บ่เคยพอกะสร้างอินบัดนี้ตัดบันบอลละเบื้องเข้าเรื่องความสิจบโยมเอ้ยสองราศีเศร้าศพโศกระทมดอกน้ำหลวงนะถือเอาขันติตั้งเมตตาเป็นที่เพิ่งระลึกถึงคุณพระแล้วก็เลยเบาก้าวทะเลงลาวสาธุดึง ข้าทั้งสองพร้อมได้หักษาจำเริญศีลภาวนาแปรพาลาถูกเลี้ยงเศร้าเอาเมตตาเป็นเสื้อป่าดาบ่เคยกาโอ้ยบ่กระทำบาปหายเพียงหน่อยดังสินด้วยดิดบุญสนีขอผิดในกายจงสลายวิพังออกจากขิงลูกชายแก้วเทพธิดาผู้นำสันสุนทรี ไขวจีควันต่อสาจารที่ทันตั้ง สามกำลังผนึกเนียนละสองราศีพ่อแม่เทพธิดาหนึ่งพร้อมผู้เป็นแก้วดอกแม่คิงอินทุกสิ่งนิ่งสนิทโยวนาไฟสวรรค์สามก็เลยลุกฟื้นขึ้นดอกมาพร้อม จากคู่เบื้องทั้งสองเอ้ยกะแจ้งองค์กายบอดแล้วทางแจ้งสว่างตาสุวรรณสามกะเลยสีเทศนาขานบอกกะปิล ยักแจมเจ้าราชาทานดอกผู้พานนี่ละแม่ออกทานโยมทานทั้งหลายยิ่งและชายที่มาฟังเทศนาวันนี้ นะบารมีที่สมสร้างภาวนาสุเสาคำพระธรรมเพลเกอพระธรรมนอเพกวางก็ยังได้ ดอกพึงพิงความหักพ่อแม่ยิ่งหาเปรียบแนวใดสุวรรณสามกำคืนตื่นนอละข้าวนี่ความหักมีโดยแท้เที่ยงตรงไอ้เจ้าจือคือพร้อมเอผู้เก อขันจำไว้ ยาสลืมนั่นละนะอาสาทายุมยิงยิงยิง โอ้ โอ้ อินเดิม
บัดนี้ ม โยติกา บอนบานเทศนากาได้ว่า ข้าวศิลาจากแล้วกะโยมเจ้ากุโสคน ลาเชิญเดิน เชิญตั้งกันลยานาจิตล้นพ้นกุศลแห่งบุญญาภาวนาสินทานคู่สุอันดอกมวลพรน้อมมาเป็นกุศลตั้งโฮมกันคู่สุยางทางว่าคอยและเจ้ากะโยมเจ้าคู่สุคน น้อมถวายแด่พระมิ่งตน องค์แม่ของเจ้าไทย เดน้อง ขอพระพันปีหลวงทรงสถิตเสถียรอย่างทรงพากำลังดอกทรงสร้างไพศาลให้ได้เกิงมีสุขังนอล้วนล้วนมวลขาทรงพระพร สาธุเด้อมวลเทพไทยเทวราชอินตาเอกทั้งคุณมนาคานาคดาวอยู่ในน้ำเอกทั้งคุณสามแก้วรัตนังดวงประเสริฐเทิดไว้เหนือเกศเก้าจุลี นอมโยทะเลิงมวนขาขอนบนอบนิ้วก้มกราบบังคมทูลให้ลงมาแถมพรพระแม่เมืองเจริญเยียง ทรงพระสิริสวัสดิ์ด้วยพระพรรษาถึงขนาดอย่ามีขาดให้ในลอยเศร้าพุ่นว่าแน่เด้อ ว่าที่ข้าอยู่กาโหตุ นาถาปาลมาราชินีดังนี้ขอพระพันปี ทานพระองค์ของแม่ของคนไทย ให้พระองค์เกษมสำราญสุขเน่าปางอย่าได้ห่างนั่งสนมนอแวดล้อมทั้งข้างเป็นหมื่นแสนทุกเขตแคว้นกามานอมได้วันท่าอาตมาทั้งหลายกะทรงพระพรแถมถ่ายอายุวัฒกาขอให้พิญญาด้วย อายุยืนห้อยยิงอย่ามีภัยเหตุให้ขันมา ต้องให้มนมองธนวัฒนามีสิริชัยลือโชคโภคทรัพย์ล้วนล้วนพระคังให้เติมเต็มสิริวัฒกาทรงสิริสวัสดิ์ด้วยเงางามล้ำค่า สมเป็นพระมิ่งฟ้าพระไทยข้าทรงพระพ ร ยาสวัตกาน้อมมีชัยสิทธิโชคทรงพยศน้อยิ่งฟ้าโปกเก่าดอกเผาไทย ภารวัตกานี้ได้ทรงเนรเมียนมีกำลังหลายกันเลื่อนคนทั้งขายวันนาวัตกาให้วันนั่ง งามเหลื่อมเทียมสวรรค์ชั้นฟ้าบ่ได้เกิงเสมอสุขวัตกาเด้อ ให้เลอประเสริฐคาด้วยพลามาสมเสริญดอกแซ่สองสุขดอกล้นเลือนคน โยติกาไว้นี่จุลีก่อนไว้เหนือเกตทุกประเทศเขตดาวให้มาน้อมทรงพระพร ว่าทรงพระเจริญว่าทรงพระเจริญว่า ทรงพระเจริญ เดิง เทศนาวสานี ในการที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา มวลอัตมภาพทั้งสองรูปได้ประคับประคองสลองศรัทธาแห่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็เห็นสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดแห่งสุวรรณสามชาดกถา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงอำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจงประสบแต่จตุพรทั้งสี่ก็คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตราบนานเท่านานเทินเจริญพร
สาธุ